ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาพบกับMooYongอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ unbox เปิดกล่องกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำการ unboxing เจ้าน้องตัวสุ่มกล่องสุ่มตัวนี้นั่นก็คือ Crying Parade นะครับ เป็น collection ที่อยู่ใน Cry Baby นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า Crying Parade นั้นจะมีน้องๆ น่ารักตัวไหนมาให้เราได้เชยชมกันบ้าง แล้วก็เรามีโอกาสได้ลุ้น secret อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าในเซตนี้จะมีตัว secret อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ น้องๆ เฮ้ย จะได้ตัวไหนกันก่อน อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะไปกันไวๆนะจ๊ะ ตัวแรกตัวแรก อันนี้มีการ์ดด้วย นั่นก็คือ ตัวไหน แพ็บ อุ๊ย อันแรกเราก็ได้ตัวที่ 12 เลยก็คือ เป็นตัวเหมือนตัวตลกอ่ะ แต่เดี๋ยวเราจะแกะน้องออกมาเลยนะจ๊ะ อุ๊ย ตัวนี้น่ารักมากเลย ดูสิ สีพาสเทลมุ้งมิ้ง แล้วมีอุปกรณ์มีพ็อปด้วยนะครับ ก็จะมีหมวก นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ อุ๊ย อุ๊ย น้องเป็นแม่เหล็กนะ ก็คือติดเลยอ่ะ มี ถือลูกโป่ง แล้วก็ อีกมือ หนึ่ง อ๋อ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ลูกโป่ง ที่เป็นรูปน้องหมา เขาก็จะอยู่เซตอย่างนี้ เราเปิดกันต่อเลย อ่ะ ข้างนี้เลย นะครับ อันนี้ได้ตัวถือธง ตัวนี้เราได้ตัวนี้จ้า นี่จ้า น้องแอบไปเดินขาพลิกมา น้องแอบไปเดินขาพลิกมา ก็คือ มีเหรียญห้อยคอ นะครับ ตัวนี้มีนามว่า Keep Go Go Number 02 Accessory ของน้องก็จะมีแท่นนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็มี ธงนะครับ เขียนว่า Keep Go Go Keep Go Go นะครับ เดี๋ยวเราติด accessory ให้น้องก่อน อุ้ยแต่น้องน่ารักมากเลย มุ้งมิ้งอีกแล้ว นะครับแล้วก็มีแท่น แล้วก็มีน้องเต่าน้องเต่าเดินข้างๆนี่จ้า number 02 Keep Go Go นะครับตัวที่3ตอนนี้เราได้021แล้วก็เบอร์12ไปแล้ว นะครับตัวต่อไป โอ้ยอันนี้หนักอ่ะ14 ฟรีไรออน ตัวนี้คือฟรีไรออนครับ อุ้ย เอาจริง คือดีมาก แล้วตรงนี้เป็น velvet นะครับเป็นกำมะหยี่ เป็นกำมะหยี่ แล้วก็ตัวน้องก็คือแบบว่าเป็นเหมือนแบบสิงโต เขาต้องมีท่านรองใช่ นี่ไงจ๊ะ เขามีห่วงมีแท่นแล้วก็ มีแมว หรือว่าหนู หรือว่ากระต่าย คือตัวอะไรอ่ะ เหมือนหนูเลย เหมือนหนูเลยอ่ะ แต่ชอบตัวนี้นะคือ วัสดุเขาคือดีงามมากมากมากหัวสิงโตเป็นเวลเวต ตรงสีแดงตรงนี้เป็นเวลเวตนะครับ นี่ ปึ๊บ นั่นแน่ น่ารักเป็นสิงโตลอดไฟ ฟรีไรออน ฮูราฮูปกันเลยสิจ๊ะฮูราฮูปฮูราฮูป <laughs> อ่ะตัวต่อไป
จะใส่ได้ไหม
ตัวต่อไปตัวที่4แล้วนะครับมันก็คือตัวนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวนี้จะเป็นยังไง อุ๊ย โอ้ยเกมชมเลยตัวนี้ก็น่ารักครับนี่ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าอุปกรณ์อ c เซสซอรี่น้องจะมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะมีแท่น อุ๊ย มีหมาพันไส้กรอก <laughs> ตัวนี้ก็จะมีน้องหมาจิ๋วพันไส้กรอกคือทุกตัวเขาจะมี เรียกว่าแบบสัตว์เลี้ยงอะสัตว์เลี้ยงประจำตัว จะมีสัตว์เลี้ยงประจำตัวแล้วก็ตัวอันนี้ก็จะมีโทรโข่ง มีโทรโข่งนะครับแล้วก็ถือโทรโข่ง ตัวเดินแล้วก็แท่นยืน น้องก็จะมีแท่นของน้อง นะครับ เรียบร้อยแล้วจ้า ตัวต่อไปนี่เบอร์01เลยไม่เจอ secret กันเลยอ่ะ นะครับ อันต่อไปอันต่อไป อันนี้ ดูการ์ดก่อนละกันหนึ่งสอง สลัมอุ้ย อุ้ยการ์ดติดอ่ะ
เราต้องดูตัวก่อนเลย เอ้ย
เฮ้ย โอ้ ตอนนี้08 The Letter น้องกระตุยขาวการ์ดโดนทับมา
โอ้ย
ตัวนี้จะเป็นตัว Cry Baby 08 นี่ น่ารักเกินไปมุย อุ้ยแต่นี่ของแถมเยอะมากเลย สลับเปลี่ยนได้คือนางจะมีป้ายคำว่า cry นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสลับเปลี่ยนได้แบบ เฮ้ยเราจะเป็น ตัว C ตัว R ตัว Y แต่เราก็จะใส่ให้น้องถือป้าย C ไปก่อนละกัน ส่วน R Y เดี๋ยวเราก็จะใส่กล่องไว้ก่อน สัตว์ประจำตัวเบอร์08นั่นก็คือ น้องกระตุยสีขาว กระต่ายขาวจ้า มีถือดอกไม้จ้าแล้วก็นี่จ้า มีกระตุยขาวจ้ากระตุย น้องกระตุยแล้วก็มือเขาก็สามารถที่จะแบบว่า ถือแผ่นป้าย ใส่แผ่นป้ายไป แล้วก็มี C R Y นะครับ cry อ่ะโอเคอันนี้คือเบอร์08น่ารักทุกตัวจริงๆตั้งแต่แกะมา เราโดนน้องตกแล้วแหละอันนี้คือเรามาได้กี่ตัวแล้ว
5 ตัว
5ตัวแล้วเข้าสู่ตัวที่6เราโดนน้องตกแล้วแหละสำหรับ Crying Parade Collection อีกหนึ่ง collection ของ Cry Baby นะครับ5ตัวคือแกะมาคือน่ารักหมดเลยต่อไปตัวที่6ครับผม จะคือตัวไหนจะคือตัวไหนเดี๋ยวเราเอา น้องออกมาก่อนวิการ์ดหูด้วย ตัวต่อไปคือตัวที่ number 7 yes can ตัวนี้จ้า วิแต่อันนี้รู้สึกว่าน้องมีความสูงฟิงนะน้องแบบ ดูน้องเหมือนจะตัวสูงเลยอ่ะ มีความฟุ้งฟิงอ่ะ โอ้โห ตรงนี้เป็น velvet อีกแล้วครับเป็นกำมะหยี่แล้วก็ ชุดชมพู มีความยืนเต้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอ c เซสซอรี่ที่เหลืออุ้ยก็จะเป็นพุดเดิ้ลน้อยชมพูมีพาร์ทนะครับแล้วก็แท่นรอง นะครับนี่ก็จะเป็น น้องสัตว์เลี้ยงประจำตัว เฮ้ยแต่นางก็ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อุ้ยพัดนางไปไหนนี่ด้วยนะเป็น velvet พระนางก็เป็นกำมะหยี่ จะใส่ตู้ได้ไหมเนี่ย พร้อมกับน้องหมา ตัวต่อไป ตัวที่7นะครับ เราแกะกันต่อเลย เป็นอุ๊ย เป็นรูปเป็ดอ่ะ เป็น number 9 ครับ ugly duckling
9
ลูกเป็ดขี้เหร่ ลูกเป็ดขี้เหร่ ตัวนี้ก็น่ารักนะเอาจริงดูจากการ์ดแล้ว อุ๊ย น้องไม่ได้ขี้เหร่เหมือนชื่อเลย นี่จ้า มีปีกนางฟ้าด้วยจ้า คือแบบ accessory ก็จะมีคาถา โอ้โห มีเป็ดน้อยตั้ง3ตัวเนี่ย นะครับ ตัวนี้จ้า ตัวนี้จ้าไป นี่ตัวที่8ครับ ดูก่อนเราจะได้อะไรอะ ตัวที่8เราได้ตัวตื้อดือ อุ๊ย ตัวนี้คือ number 4 the drummer นะครับ ก็คือเป็นเจ้ากองน้อย เฮ้ย ตัวนี้ก็ น่ารักไม่เบานะครับ มีหมวก พร้อมกรอง แล้วก็คิดว่าน้องจะมี ไม้ตีกลองด้วย มีไม้ตีกลอง2อันนะครับ มีไม้ตีกลอง2อัน แล้วก็มีเป็ดน้อย1ตัว แล้วก็มีแท่น อ่ะ นี่จ้า นี่จ้า แล้วนางก็มี สัตว์เลี้ยงประจำกายก็คือ เจ้าเป็ดหัวเขียว เจ้าเป็ดหัวเขียว นี่ครับ เจ้าเป็ดหัวเขียว ตื้อต่อไป ตัวที่9ตัวที่9เรา เลยไม่ได้ secret เลยอ่ะ ตั้งแต่เราแกะกล่องสุ่มมา เราไม่เคยได้ตัว secret เลย
แล้วเราก็เคยบอกว่าแกเป็นคน secret
อ๋อ อ่ะ อันนี้ตัวที่10อุ้ยตัวนี้ ดีอุ้ยน่ารักนะ accessory น้องก็จะต้องมีทรัมเป็ต มีแท่น แล้วก็มีเป็ด คอลเลกชันนี้คือแบบว่าเป็ดเยอะมาก เป็ดเยอะจริงๆ ติดทรัมเป็ต แล้วก็มีเป็ด มีเป็ด ไป กล่องที่10แล้วครับ อุ๊ย
อุ๊ย
ตัวที่5 Good Girl โอ้ย น้องใส่รองเท้าโรลเลอร์เบลดด้วย ตัวนี้แล้วก็แบบหูโบหูใหญ่ นะครับ มาในตรีมสีชมพูพร้อมกับสายสะพาย girl อันนี้เป็น Good Girl นะครับ ส่วน accessory น้อง มีแท่น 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 อุ้ยสัตว์เลี้ยงประจำตัวน้องคือหมูชมพู เจ้าอูดอูด น่ารัก ตัวน้องน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ครับ เรียบร้อย พร้อมกับสัตว์ประจำตัวอูดอูด ต่อไป 11 แล้วนะ 11 แล้วนะ ตัวนี้ลื่นกล้วยล้ม fall นะครับ หมายเลข3หมายเลข3ลื่นกล้วยปิดปรืด นี่ ตัวนี้ น้องจะอยู่ได้หรือเปล่า น้องจะอยู่ได้หรือเปล่า เฮ้ย แต่ตัวนี้น่ารักอ่ะ ดูดิ มีความแบบ
ตรงท้องมี
give up Don't give up ข้างตัวน้องจะ มีการ ลงรอยสัก มี tattoo Don't give up นะครับ อันนี้เป็นตัวหมายเลข3ตัวชุดเถาะแล้ว
Secret
Secret ไหม Secret ไหม Secret ไหม ชึบ ชึบ นั่นก็คือตัวอุ้ย เราเหลือตัวที่เท่าไหร่นะ
เหลือตัวที่6ค่ะ
แล้วเราก็ได้ตัวที่6จริงๆครับ ก็คือตัวมังคี น้องลิง อ่ะ สรุปก็คือ ตัวสุดท้ายเราก็คือได้หมายเลข6นะครับ เอ้ย ชุดน้องเป็นเวลเวทอ่ะ ตรงสีขาวเป็นกำมะหยี่ครับทุกคน นี่ ตีฉาบ ลิงตีฉาบนั่นเอง มาในคอนเซปต์ลิงตีฉาบนั่นเอง The Monkey นะครับ แต่โดยรวมแล้วทั้งหมด 12 ตัวก็คือน้องน่ารักหมดทุกตัวเลย น้องน่ารักหมดทุกตัวเลยอ่ะ นี่จ้า แล้วก็มีเจ้าลิงน้อย มาคู่ด้วย คึบ และนี่ก็เป็น 12 ตัวของ Cry Baby ใน collection ของ Crying Parade นะครับ เราก็ได้ตัว ปกติ <laughs> ไม่มี secret นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ถือว่าน้องๆทั้ง 12 ตัวถือว่าน่ารักมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามายกให้ดูกันว่า 12 ตัวนั้น พอน้องอยู่ในชั้นแล้วเป็นอย่างไร ไปชมกันเลย และนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องๆทั้ง 12 ตัวนะครับ เราก็ใส่ตู้เรียบร้อย ปึ๊บ one two three oh my god น่ารักมาก ๆ เลยจ้า อันนี้ก็คือ Cry Baby นะครับ ใน collection Crying Parade นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องสุ่มตัวไหนกันต่อ โปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย